สะสมใน free spin ก็เป็นอยู่ที่ 1,700 แล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหเข้าปั้นครับผมคูณ28ล้านไปแล้ว 2,000 ครับดอกนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมนะซูเปอร์
私の名前はチームです。
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์
เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องแอดเกนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกม Lucky Neko ของเรานะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมาวันนี้ก็ทุนมาที่150นะครับผมนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ ก็ขอเริ่มต้นที่ bet 2นะครับผมนะพร้อมกับหมุน auto 30 ทีไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าในเกมนี้เราจะพังหรือจะปังกันนะครับผมนะ เปิดดอกนี้ยังไงโอ้โห J combo กับ A ครับผม ก็เรื่อยๆนะครับผมนะอย่าไปรีบไปร้อนอย่าไปใจร้อนนะครับผมนะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่ตอนนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ได้อยู่นะครับจังหวะนี้คูณ4ครับ Q combo กับ J ไปนะครับได้มา6นะครับผมแล้ว K ไหลต่อจังหวะนี้คูณ6เข้าไปครับได้มา27นะครับผมแล้วพัดไหลต่อ combo กับ Y ครับดอกนี้ ถือว่าทรงดีอยู่นะครับผมนะสำหรับแมวเหมียวของเรา Lucky Neko ของเราวันนี้นะครับผม เปิบ J คูณ2ยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยแมวทองโคตรเยอะเมื่อกี้3ตัวหรือ4ตัวนี่มั้งก็ไม่เยอะนะ <laughs> โอ้ยเราเน็ตหมุนด้วยนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเน็ตหมุนนะครับผม จังหวะนี้ยังไงยังเกลืออยู่นะครับผม โอ้โหเข้าปั้นซูซีจังหวะนี้คูณ4เนี่ยมา8แล้วแซลมอนจังหวะนี้โอ้โหโคตรเยอะครับปลาดิบหรือว่าแซลมอนของเรานะครับผม เราก็ได้ก้อนโต super mega อยู่ที่104นะครับผมดอกนี้ หวานเจี๊ยบครับผมนะ เปิบยังไงมีมาอีกไหม เดี๋ยวผมขอขยับ bet ก่อนแล้วกันเนาะก็คือเราก็ได้กำไร คือเราก็ได้กำไรมาพอนิดหน่อยนะครับผม ตอนนี้ผมจะข้ามไปที่ bet 10เลยนะครับผมหมุน auto 30 ทีเหมือนเดิมนะครับผม ปึ๊บ J ดอกนี้ยังไงคูณ2เท่าไหร่18นะครับผมจังหวะนี้ Q ลงมาไม่มีตัวที่3เลย แถว3ไม่มี Q ลงมาด้วยนะครับผมนะคือมันไม่ได้นะครับผม ตอนนี้เขาปั้นซูซียังไง ไม่มีไหล เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ ไอ้เปิ๊บเปิ๊บอุ้ยโอ้โหจังหวะนี้คูณ4ครึ่งแผงไปโอ้โห248ครับดอกนี้แล้ว Q combo กับ Y ไหลต่อนะครับผมนะคูณ6แล้วเข้าปั้นสูสีดอกนี้โอ้โห72แล้ว10ลงมาพอดีจังหวะนี้คูณ6เข้าไปอีก72นะครับผมแล้ว A combo กับ Q แล้วก็ J นะครับผม3ตัวเลยนะครับแล้วก็ Y แล้วจังหวะนี้10แล้วก็แซลมอนไหลต่อแล้วพัด combo กับ A จังหวะนี้คูณ6โอ้โห843ครับดอกนี้ยังไง A ไหลต่ออีกคูณ8โอ้โห32แล้วแซลมอนจังหวะนี้ยังไหลอีกนะครับผมนะยังไม่หยุดนะครับผมนะโอ้โหในที่สุดก็หยุดจนได้นะครับผมนะก็ถือว่าสุดนะครับผม super mega 1412นะครับ หวานเจี๊ยบครับผมนะของจริงครับผม เอาเรื่องจัดนะครับผมแมวของเราวันนี้ ก็ถือว่าได้นะครับผมนะได้อยู่นะ ไม่เกลือนะครับผมนะก็ถือว่าไม่เกลือนะครับผมได้อยู่ จังหวะนี้อะไรก็ได้นะครับผมนะขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมอะไรก็ได้นะครับผมขอให้เชื่อมขอให้ได้เท่านั้นก็พอนะครับผม เวิร์บโอ้โหโคมไฟจังหวะนี้ยังไง196แล้ว10ลงมาไหลโตครับ ไหลไหมยังไหลอยู่นะครับผมปลาแซลมอนครับจังหวะนี้คิวลงมาอีกนะครับผมเราไหลไหมไม่มีครับโอ้โหพัดไปอยู่ทำไมแถว4อ่ะไม่อยู่แถว3อ่ะ มันจะได้ไหลต่อนะครับผม ปึ๊บจังหวะนี้ข้าวปั้นซูซี ยังไงปึ๊บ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 ไม่สนแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวขอขยับ bet ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เอา bet 20นี่แหละ หมุน auto 30 ทีเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็การที่เราหมุน auto มัน คือแบบยังไงก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะอุ๊ยแต่จังหวะนี้ scatter 3ตัวตัวที่4มาไหมมาไหมมาไหมโอ้โหไม่ได้ครับแต่ยังมีลุ้นอยู่นะครับช่องว่างโคตรเยอะนะครับผมนะ ปึ๊บยังไงโอ้โหมาซะด้วยนะครับโอ้โหแล้วมา2ตัวเลยนะครับผมนะโอ้โห scatter ได้ scatter มา5ตัวนะครับผมนะเราก็ได้หมุนฟรีที่12หมุนนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าใน free spin รอบนี้จะได้เยอะสักแค่ไหนจะปังไหมนะครับผม ก็คือเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่า การที่เราหมุน auto กับการที่เรากดเองมันก็ไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะ คือเราต้องใช้ดวงนะครับผม เทคนิคการปั่นการหมุน การไล่ bet นะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะ หลักๆต้องเป็นดวงนะครับผมนะวัดดวงนะครับผมนะ ดวงดีดวงเฮงก็ว่ากันไปนะครับผมนะแต่จังหวะนี้ตัวคูณเราอยู่ที่20แต่ว่ายังไม่มีตัวไหนแบบที่จะได้เลยนะครับผมนะเนี่ยคูณยังไม่ขาดคำมานะครับจังหวะนี้ดอกนี้120แล้วไหลต่ออีกคูณ24ครับโอ้โห432แล้วแซลมอนจังหวะนี้โอ้โห960ครับผมนะ ดอกนี้โอ้โห ก็สุดจัดอยู่นะครับผมนะ super mega 1,600นะครับผม ตอนนี้ก็สะสมใน free spin ก็เป็นอยู่ที่ 1,700 แล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหเข้าปั้นครับผมคูณ 28 ล้านไปแล้ว 2,000 ครับดอกนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมนะ super mega 2016 นะครับผม แม่ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมแมววันนี้นะครับผม อ๋อแล้วก็ผมลืมบอกนะครับผมก็คือ ช่วงนี้ผมจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับผมนะก็พอดีผมมีงานที่ต่างจังหวัดนะครับผมจะกลับมาบ้านก็ จะแบบยังไงอะ กลับมาถึงบ้านก็จะแบบจะบ่ายๆหน่อยนะครับผม ก็คือต้องออกบ้านตั้ง ตอนเช้านะครับผมนะออกไปตั้งแต่ 7 โมงนะครับผมต้องตื่นก่อนนั้นอีกตื่น6 โมงเช้ามาออกไป7 โมงนะครับผม กลับมาบ้านก็น่าจะมาประมาณ น่าจะถึงบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละครับนะ แต่ผมก็คือเอาง่ายคือจะเปลี่ยนเวลาลงไปตอนบ่าย 3ทุกวันเลยนะครับผมนะตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าผมเสร็จธุระที่ต่างจังหวัดก็น่าจะกลับลงมาตอนเช้าเหมือนเดิมนะครับบางทีก็ น่าจะนานอยู่แหละนะ จะได้กลับมาลงตอนเช้านี้ก็คือเอาง่ายๆตอนช่วงนี้ผมจะได้ลงตอนบ่ายนะครับผมนะ มีบางคนมาคอมเมนต์เอ้ยแอดทำไม ลงคลิปช้านึกว่าจะไม่ลงอะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ต้องให้รอนะครับผมนะ ก็คือช่วงนี้จะได้ลงคลิปช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับก็คือติดธุระนะครับผมนะ เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุกรู
Mickey Mouse.